อัญญา บอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญา บอนสีใน อี พี ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเป็นประจำเช่นเคยทุกวันนะครับกระถาง เมื่อก่อนพ่อค้าเคยแจ้งว่ากระถางหกนิ้วนะครับมาวัดจริงๆเป็น ห้าจุดห้า นิ้ว ต้องขออภัยในส่วนของความผิดพลาดในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก่อนการนำเสนอพ่อค้าขออนุญาตชี้แจงเราจะส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ อี เอ็ม เอส โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งเหมาเหมากรณีโอนหรือเก็บกันปลายทางคิดเท่ากันกรณีรับ หนึ่งถึงสาม กระถางพ่อค้าคิดค่าขนส่งที่ห้าสิบบาทกรณีมากกว่าสี่กระถางขึ้นไปพ่อค้าจะส่งให้ฟรีหรือเลือกไว้แล้วติดธุระไม่ได้อยู่บ้านไม่มีคนรับพัสดุให้ฝากพ่อค้าไว้ได้นะครับพ่อค้ามีพี่สำหรับรับฝากเมื่อท่านไปธุระกลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แจ้งให้พ่อค้าทำการจัดส่งในภายหลังจะหรือลูกค้าจะทยอยรับไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ได้ครบสี่ต้นเพื่ออยากได้โปรโมชั่นส่งฟรีนะครับโปรโมชั่นส่งฟรีนี้ภายในเดือนมกรานี้นะครับเดี๋ยวเดือนกุมภาค่อยว่าโปรโมชั่นใหม่กันอีกทีนึงสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับ วันจันทร์ฟอร์มสองต้นในกระถาง วันจันทร์ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับวันจันทร์กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ วันจันทร์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน วันจันทร์กระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับวันจันทร์กระถางที่สอง ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เหลืองกันตนาฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มโตๆ เหลืองกันตนา กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเช่นกันครับเหลืองกันตนาให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เหลืองกันตนากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเหลืองกันตนากระถางที่สองกระถางนี้ ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเหลืองกันตนากระถางที่สองให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ กระไหลทองวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางกระไหลทองกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง กระไหลทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระไหลทองกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ กระไหลทองกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน กระไหลทองกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระไหลทองกระถางที่สองให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เหลืองกันตนาฟอร์มสองต้นในกระถาง เหลืองกันตนาฟอร์มสองต้นในกระถางเหลืองกันตนากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเหลืองกันตนาให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เหลืองกันตนากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเหลืองกันตนากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เหลืองกันตนากระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ หนุมานประสานกายฟอร์มสองต้นในกระถาง ป้ายติดสวยป้ายทุกใบหนุมานประสานกายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางหนุมานประสานกายกระถางที่หนึ่ง เพชรนำโชคสายลุ้นฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรนำโชคสายลุ้นกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ห้าสิบบาทครับเพชรนำโชคสายลุ้นให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ พญาขอมดำฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางพญาขอมดำใบสวยๆเงาๆแบบนี้ ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางพญาขอมดำกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับพญาขอมดำให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ทองประกายแสดฟอร์มหนึ่งต้นกับสองหน่อ ทองประกายแสดฟอร์มหนึ่งต้นกับสองหน่อทองประกายแสดกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับทองประกายแสด ทองประกายแสดกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ทองประกายแสดกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับทองประกายแสดกระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ สีปาดวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง สีปาดกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับสีปาดกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ สีปาดกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกันสีปาดกระถางที่สอง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ สีปาดกระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ รวยล้นฟ้าฟอร์มสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง รวยล้นฟ้าฟอร์มสองต้นในกระถางหน้าสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับรวยล้นฟ้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง หลวงราชเสน่หาฟอร์มสองต้นในกระถาง หลวงราชเสน่หาฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง ฟอร์มสวยๆใบกัดสีมาแล้วสวยๆหลวงราชเสน่หากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับหลวงราชเสน่หาให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เกิดจันทร์ฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ เกิดจันทร์กระถางนี้เริ่มกัดสีมาแล้วกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเกิดจันทร์ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่หนึ่ง เกิดจันทร์กระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นกับฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ เกิดจันทร์ฟอร์มสองต้นหนึ่งหน่อกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับกัดสีมาแล้ว สวยๆปีมะโรงฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง ปีมะโรงฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อด้านล่างปีมะโรงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับปีมะโรงให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ราหูอมจันทร์วันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถาง ราหูอมจันทร์ฟอร์มสองต้นในกระถาง เริ่มกัดหูมาแล้วด้านล่าง ราหูอมจันทร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ราหูอมจันทร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับราหูอมจันทร์ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เพชรลาตีวันนี้มีมาแบ่งสามกระถางเพชรลาตีกระถางที่หนึ่ง ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเพชรลาตีกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เพชรลาตีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกันเพชรลาตีกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเพชรลาตี เพชรลาตีกระถางที่สามฟอร์มสองต้นในกระถาง เพชรลาตีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทเช่นกันครับกระถางที่สามเพชรลาตีให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เพชรจอมทองสายลุ้น ฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรจอมทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ เพชรจอมทองสายลุ้นให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง หมอปริญญาฟอร์มสองต้นในกระถางเหลือใบน้อยแล้วนะครับ ถ้าเราดึงใบที่เขาตกออกนะครับก็จะสังเกตว่าส่วนใหญ่ก็จะมีรากของเขาอยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวพ่อค้า เอียงหาให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอียงหาให้ดูนะครับ จะเห็นว่ามีรากของเขาอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าใครดึงออกแล้วอย่าลืมเขี่ยดินถมนะครับ ดินถมรากของเขาไว้ เขี่ยดินออกแล้วอย่าลืมถมรากของเขาไว้นะครับ แบบนี้เขาจะได้ แทงรากออกมาได้ หมอปริญญากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับหมอปริญญาฟอร์มสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ จบพระนครฟอร์มสองต้นในกระถาง หน้าสวยๆจบพระนครกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับจบพระนคร ไม้เขียวฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ ไม้เขียวกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับไม้เขียวกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ไม้เขียวกระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ ไม้เขียวกระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อไม้เขียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบบาทครับกัดสีมาแล้วนะครับ ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ เพชรพระอุมาฟอร์มสามต้นกับ เพชรพระอุมาฟอร์มสองต้นกับสามหน่อ ฟอร์มสองต้นกับสามหน่อ เพชรพระอุมากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับเพชรพระอุมาให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ สองต้นกับสามหน่อ วังพิกุลฟอร์มสองต้นในกระถางด่างสวยๆวังพิกุล กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ วังพิกุลให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ อาสงไขยป้ายสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง มีหน่อมาด้วยหน่อของเขาก็ป้ายสวยเช่นกัน อาสงไขยฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ อาสงไขยฟอร์มสองต้นหนึ่งหน่อให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ บอนกาบพรนับพันฟอร์มสองต้นในกระถาง พรนับพันกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ พรณพันธ์ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ พญาสุบรรณ ฟอร์มสองต้นในกระถางพญาสุบรรณฟอร์มสวยๆสองต้นในกระถาง หลอดใหม่มาแล้วนะครับช่วงนี้เขาก็จะใบสั้นนะครับในช่วงหน้าหนาวใบเขาจะสั้นลง เขาจะไม่ใช่ฟอร์มสูงแบบนี้แล้วนะครับ พญาสุบรรณกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับพญาสุบรรณ คุณสุภา ฟอร์มสองต้นในกระถางคุณสุภากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับคุณสุภาฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ นกหัสดายุฟอร์มสองต้นในกระถางนกหัสดายุกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับนกหัสดายุให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ คมขวัญเขียวฟอร์มสองต้นในกระถางนะครับต้นหนึ่งนี้โตมากนะครับ คมขวัญเขียวกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับคมขวัญเขียวให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ นางสวาหะ ฟอร์มสองต้นในกระถางนางสวาหะกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับนางสวาหะให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ บางแก้ว ฟอร์มสองต้น ในกระถาง ถาดบางแก้วฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็ก ถาดบางแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับถาดบางแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็ก เทพเทวาสายลุ้นวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางเทพเทวาสายลุ้นกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับเทพเทวาสายลุ้น เทพเทวาสายลุ้นกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง เทพเทวากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ เทพเทวาสายลุ้นกระถางที่สองให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ นางฟ้าจำแรง ฟอร์มสองต้นในกระถางนางจ้านางฟ้านางฟ้าจำแรงฟอร์มสองต้นในกระถาง นางฟ้าจำแรงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ห้าสิบบาทครับนางฟ้าจำแรงให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ พญามุจลินกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นสวยๆกัดสีชมพูสวยๆมาแล้ว พญามุจลินกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ พญามุจลินฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ พญามุจลินกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มโตเท่ากันสีชมพูสวยเท่ากัน พญามุจลินกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เทพเทวฤทธิ์ฟอร์มสองต้นในกระถางป้ายสวยๆเทพเทวฤทธิ์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับป้ายสวยๆให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเทพเทวฤทธิ์ ฟอร์มหนึ่งสองฟอร์มสองต้นในกระถาง เพชรบ้านปทุม ฟอร์มสองต้นในกระถางป้ายสวยๆเพชรบ้านปทุมกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเพชรบ้านปทุม แม่ฟ้าหลวงวันนี้มีมาแบ่งสองกระถาง แม่ฟ้าหลวงฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อหน่อนี้ สี่ใบ เหมือนจะมีสองหน่อนะครับเพราะว่าหลอดใหม่ขึ้นมาสอง แม่ฟ้าหลวงกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นกับสองหน่อ แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับหนึ่งต้นกับสองหน่อนะครับจะเป็นกอแล้ว กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับแม่ฟ้าหลวงกระถางที่หนึ่ง แม่ฟ้าหลวงกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ ลองเข้ามาเหลือสามใบนะครับนี่สามใบ แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อให้ไปที่ราคาหกสิบบาทร้อยหกสิบบาทครับ ธิดาสวรรค์ฟอร์ม หนึ่งต้นในกระถาง ฟอร์มสีสวยๆธิดาสวรรค์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับธิดาสวรรค์ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง ธิดาสวรรค์กระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถาง กระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถางที่ว่าธิดาสวรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับธิดาสวรรค์กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสามต้นในกระถาง ม่านชมพูวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางม่านชมพูกระถางที่หนึ่ง ฟอร์มสองต้นในกระถางม่านชมพูกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับม่านชมพูกระถางที่หนึ่ง ม่านชมพูกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน ม่านชมพูกระถางที่สองกระถางนี้ ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับกระถางที่สองฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับม่านชมพู เพชรจรัสแสง ฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรจรัสแสงลายสวยๆด่างสวยๆเพชรจรัสแสงกระถางนี้ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเพชรจรัสแสงกระถางที่หนึ่ง ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เพชรจรัสแสงกระถางที่สอง ด่างสวยเช่นกันกระถางที่สองกระถางนี้ ฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรจรัสแสงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเพชรจรัสแสง ดาวเหนือฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ ดาวเหนือกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ ดาวเหนือหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ หงส์ดารุณฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีสวยๆหงส์ดารุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับหงส์ดารุณกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ หงส์ดารุณกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกันกัดสีสวยๆ หงส์ดารุณกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ พริกกับเกลือฟอร์มโตๆฟอร์มหนึ่งต้น กับหนึ่งหน่อด้านล่าง พริกกับเกลือกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบบาทครับพริกกับเกลือให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ ใบเหลือน้อยครับ ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทเนื่องจากว่าใบเขาช้ำน้ำก็ดึงออกครับ เดี๋ยวใบสวยๆแค่สามใบให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ เกษตรศาสตร์ฟอร์มสองต้นในกระถางหลอดใหม่กำลังมา กำลังกลางนะครับหลอดใหม่กำลังกลาง เกษตรศาสตร์กระถางนี้ฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเกษตรศาสตร์ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มโตๆเหลืองพระนารายณ์ฟอร์มโตๆแต่ใบไม่หนานะครับกระถางนี้เหลือ หกใบ เหลืองพระนารายณ์กระถางนี้พ่อค้าจัดให้ที่ราคา หกสิบบาทครับเหลืองพระนารายณ์ให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับ ต้นโตแล้วนะครับให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับ ตั้งชิดๆกันแล้วใบเขาทิ้งใบนะครับ ไกรทองประเสริฐฟอร์มสองต้นในกระถางต้นที่สอง หนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กป้ายนะ ป้ายสวยกระถางไกรทองประเสริฐกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับฟอร์มเล็กนะครับให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับไกรทองประเสริฐ ใบไม่ดกให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ พระนางมัตสุรีสองต้นในกระถางกับผีเสื้อสมุทรหนึ่งต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ กระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับมัตสุรีกับผีเสื้อสมุทรปลูกรวมกันณเมืองนนท์ ฟอร์มสองต้นในกระถางต้นหนึ่งป้าย อีกต้นหนึ่งในป้ายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับณเมืองนนท์ฟอร์มสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ คุณสุภาฟอร์มสองต้นกับหนึ่งกับสองหน่อ สองต้นกับสองหน่อคุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับคุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับสองต้นกับสองหน่อ ละอองทรายป้ายสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่ง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับละอองทรายกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ละอองทรายกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกันฟอร์มโตๆละอองทรายกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับละอองทรายให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่สอง หนุมานเผาลงกาฟอร์มสวยๆวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง หนุมานเผาลงกาฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับหนุมานเผาลงกากระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับใบโตๆหนุมานเผาลงกากระถางที่สองครับให้ดูขนาดของใบ เทียบกับมือพ่อค้า หนุมานเผาลงกากระถางที่สองฟอร์ม หนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทเช่นกันครับ หนุมานเผาลงกากระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ สำหรับวันนี้กระถางนี้เป็นกระถางสุดท้ายลูกค้าท่านใดสนใจบอนสีโทรมาที่ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้าเป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร อย่าลืมแจ้งพ่อค้าด้วยนะครับว่ารับชมมาจาก อี พี ไหนพ่อค้าจะได้หยิบไม้ ใน อี พี นั้นให้ถูกนะครับ เพราะว่าแต่ละวันพ่อค้าก็จะลงประมาณ หนึ่งถึงสอง คลิปหรือบางวันก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปโดยส่วนใหญ่ก็พยายามทำให้ได้วันละสองคลิปสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมา ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทรนะครับติดต่อมาได้ทั้งสองช่องทางนี้ หากโทรมาแล้วนะครับพ่อค้าไม่ได้รับสายหรือไลน์มาแล้วพ่อค้ายังไม่ได้อ่าน โดยส่วนใหญ่พ่อค้าก็จะอัดคลิปนะครับ หาต้นไม้หาต้นไม้มาอัดคลิป แล้วก็อัดคลิปอยู่นะครับก็ใช้เวลาครับ แค่เจ็ดสิบสองต้นนี้ก็ใช้เวลาประมาณสัก เกือบสองชั่วโมงครับเนื่องจากว่ากว่าจะหาได้แต่ละต้นครับกว่าจะได้ต้นสวยๆมาแบ่งปันก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนิดนึง พยายามหาต้นที่ไม่ซ้ำกับ อี พี ก่อนหน้านี้ด้วย ก็จะยากขึ้นไปอีก หรือลูกค้านะครับเห็น ไม้เหนือในคลิป อี พี ก่อนๆสามารถสอบถามพ่อค้าได้พ่อค้าก็จะ นำมาถ่ายรูปให้นะครับแล้วให้เลือก แต่อาจจะช้านิดนึงนะครับในส่วนของต้นที่เลือกมาแล้วนะครับก็เป็นการจองไว้ก่อนนะพ่อค้าถ่ายรูปให้เลือกอีกทีนึงในส่วนของต้นที่ลูกค้าต้องการ หากได้ครบตามจำนวนแล้วค่อยเลือกวันจัดส่งในทีหลังนะครับพ่อค้ามีที่จัดสำหรับรับฝากให้สำหรับวันนี้ทางอัญญา บอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ